เดี๋ยวพี่จะหยุดให้ ตรงกลางกลางล่างค่ะ
อ่ะบวก
เข้าแอป PicsArt
อ๋อนี่ใช่ไหมไม่ใช่
แล้วไปบวกกลางล่าง
พี่กดไปแล้วอ่ะ
ใครไม่ได้ยกมือค่ะ ค่ะ ไม่ได้แล้วเนาะ ไม่ได้ต้องยกมือนะ พี่จะรอโอเคเสร็จแล้วไปเลือกรูปที่เราเซฟไว้ ไปเลือกรูปที่เราเซฟไว้ เก่งที่มาแต่งบ่อยพี่จำได้เอาเยี่ยมมาก ทันไหมคะพี่แหม่มไม่เอาใครไม่ถึงหน้านี้ยกมือขึ้น อ้าวไม่มีนะ โอเคไหม อ่ะ ทีนี้
แต่พี่ดู ดูหน้าจอ
ดูไว้ก่อนเนาะ ทีนี้กดคำว่า รูปภาพ พี่ชี้อย่างนี้ให้ดูดีกว่า
เห็นไหมข้างล่าง
เจอไหมอยู่แถบล่าง
เนี่ยเห็นไหมข้างล่าง
บวกเพิ่มภาพถ่าย
สไลด์ไปสไลด์ไป
ปึ๊บ
อืม
มีไหมมีรูปเราที่ถ่ายสตูดิโอมาสวยๆไหม ไม่มีก็ต้องเอารูปสวยๆอันไหนก็ได้มาสักอันหนึ่งนะคะ
กดเลยค่ะ
สมมติพี่เอารูปคู่พี่เคนโดมา แตะไปถ้าแตะไปปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้ เห็นไหม
พี่นุ้ยเลือกภาพพี่นุ้ยมาหนึ่งรูป
ได้ค่ะใครถึงหน้าจอปัจจุบันแล้วยกมือ ใครยังไม่ถึง
เออได้
เอารูปอยู่อันไหนก็ได้เอามาก่อน
กดเพิ่มไป
แตะปุ๊บ
โอเคให้อยู่หน้านี้ก่อนนะคะ
เพิ่ม ขวาบน ได้ยังได้รูปยัง ได้แล้วนะคะไปที่ ตัดออกกรรไกรไปหากรรไกร กรรไกรอยู่ด้านล่างค่ะ
ไหน
ตัดออก ค่อยๆไปค่อยๆไปตัด บุคคล
กากบาทออกพี่นุ้ยข้างบน
ตัดบุคคลแตะบุคคลไหมคะแตะปึ๊บ
ฝั่งนู้น นี่
แล้วไปทำตรงนี้ดูตัวอย่าง ดูก่อนดูก่อนหัวขาดไหมนิ้วก้อยยังอยู่ครบไหม ถึงไหมทันไหมคะ
ค่ะ
ทันไหมพี่ปูทันเนาะทีนี้
ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้วค่ะ
รูปมันเกินเห็นปะ เราดูนะถ้าเกิดว่า รูปเนี่ยมันเกิน ดูตรงนี้ก่อนดีกว่าตรงนี้เขียนว่าอะไร ผู้กันลบดูตัวอย่างใช่ปะถ้าเกิดมันเกินเราต้องทำอะไรคะ แล้วก็เอานี้ไปแตะลบ จิ้มสองทีจนมันขึ้นแถบเนี่ยอันนี้คือขนาดหัวยังลบว่า จะเอาหัวลบเล็กหรือใหญ่เห็นไหม ขึ้นไหมได้ไหม ถ้ามันพื้นที่เยอะเราก็เอาหัวใหญ่แล้วพื้นที่มันเล็กไปตรงละเอียดละเอียดเราก็เอาน้อยๆสมมติเนาะสมมติพี่เอาหัวนี้ก็เอาไป เห็นปะ มันก็ลบแล้ว ประมาณนี้ก่อน จะลบหรือจะเพิ่มในกรณีสมมติว่า สมมติพี่ลบไปโดนนิ้วชี้พี่เคนโดขาด สมมติพี่ทำนิ้วชี้พี่เคนโดขาด <laughs> สมมติทำขาดเราต้องทำอะไร
แบ็กกลับมา
เราก็ต้องไปพู่กันแล้วก็ทำให้มันเต็มนี่ไง เห็นไหม
แหว่งหน้าแหว่ง
อุ้ยหน้าแม่ง
เห็นไหม
เอาใหม่
ถ้าเราลบผ้าสมมติทำสูตรพี่เคนโดขาดเงี้ย
แบ็กกลับไป
เราก็ไปที่พู่กันเราก็มาเติมให้มันเต็ม เติมให้มันเต็ม
อ่ะใหม่ พี่นุ้ยต้องให้มันเล็ก
เสร็จปุ๊บกดบันทึกขวาบนปึ๊บ มายัง
ค่ะบันทึกเลย
ใครมาหน้าปัจจุบันยกมือขึ้น เสร็จนี่แหละตรงนี้แหละ <laughs> ตรงนี้แหละอันนี้พี่ให้เทคนิคเนาะใครที่รู้สึกว่ารูปเราอะตัดไม่ดีเลยแหว่งไม่คมให้ไปที่ขอบ นี่เอาสูตรนี้ไปก่อนขอบเอาขอบมาเพื่อบดบังความขี้เหร่ของเราที่เราตัดไม่ดีใช่ปะพอเรากดขอบเสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่าเส้นจำนวนเห็นไหมเอานิ้วไปไถไปไถมา
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ พี่ต้องมาที่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหม เห็นปะ ทำได้ยัง ส่วนใหญ่เราจะใช้ขอบสีขาวแล้วก็มาแตะสีขาวสีขาวขอบมันดำอยู่ใช่ไหมเรามาแตะสีขาวสีอะไรก็แตะไปแตะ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  เสร็จแล้วปุ๊บเราอย่าให้มันโอเวอร์เราต้องจำนวนแบบอย่างเงี้ยเวอร์ไปไหม เวอร์ไปไหมเวอร์ไปทำไงก็เอาที่มันพอดี ดูแบบฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะฉันเนียน <laughs> เห็นไหม ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะฉันเนียนจะตายก็เอา ขนาดที่มันดูแบบโอเคนิดนึงเนาะจะได้ดูไม่เป็นรอยตัดแหว่งแหว่งง่ายไหม ง่ายไหมพี่มาเสร็จแล้วประเด็นคือพี่มาเสร็จแล้ว ขอบใหญ่ไปหน่อยพี่มาเอานิดนึง คือถ้าใหญ่ไปมันก็ไม่สวยเนาะเห็นปะ เอาแบบแค่มันแบบ ดูกลืนกับรอยใช่พี่เกตกลืนกับรอยรอย เสร็จแล้ววิธีที่เราจะขยาย หัวใจ สำคัญ นะคะ
แต่ของพี่อะโอเคแล้วพี่ไม่ต้องทำขอบ
หัวใจสำคัญเวลาขยาย
ของพี่อะสวยแล้วใช่
ดูรูปนี้นะดูรูปที่เราตัดนะทุกคนดูรูปที่เราตัดก่อนดูมือครูพีทนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเอานิ้วไปจิ้มที่ลูกศรด้านล่างขวา
อ่ะ
ยืดขยายอันนี้เท่านั้น โอเคปะ
ทันไหมคะทันไหมคะ
โอเคไหมคะ
ติ๊กไปที่รูปหนึ่งที
ไม่ดูนะ
เห็นลูกศรไหม
ไม่ทำแบบนี้
นี่ นี่นี่
ไม่ทำแบบนี้
ขยายมันออกมา
แล้วดึงลงมา
เนี่ยหุบเข้าหุบออกอืม
เป็นไงคะ
อืม
เห็นไหม ไม่เอาไม่อย่าไปยุ่งกับมันอย่างเงี้ยแม่สาเป็นอย่างนี้เลย แม่สาสลิมมาก โอเคปะคะ ต่อไปนี้เราจะต้องสัดส่วนแบบเป๊ะนะ เรามาเรียนกันแล้วโอเคไหมถ้าเกิดมันใหญ่อย่างเงี้ยแล้วมันบังอ่ะ เราก็ย่อมันลงนิดนึง พยายามหาพื้นที่แต่อย่าเลือกที่จะบีบรูป ฮะ
มันควรจะอยู่ตรงไหน
อ๋อ คืออย่าเลือกที่จะบีบรูปอะคือทำแค่นี้ ตัวหนังสือก็เหมือนกันอะตัวหนังสือใช่ป่ะ สมมติพี่พิมพ์ อะไรนะ อ่ะสมมติพี่พิมพ์คำว่าคอร์สแบบนี้ค่ะ อันนี้ใส่สีให้เห็นเนาะ ถ้าเราไปทำอย่างเงี้ย เป็นไง ใช่ไหม ถ้าเราไปทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเป็นไง มันไม่โอเคใช่ป่ะ มันดูไม่โอเคใช่ป่ะ เราใช้วิธีเดิมเลย ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนาะ ทั้งยืดและย่อและขยายนะคะ ให้เราใช้อันนี้อันเดียว โอเคป่ะ คือถ้าจะเล็กก็ให้มันเล็กตามขนาดจริงของอันนี้ ให้ใหญ่ก็ให้มันใหญ่ แต่เราจะไม่ทำให้มันเสียสมดุล โดยการที่สมมติมาใส่ปุ๊บใช่ไหมบรรทัดมันเล็กกูก็หดหัวลง มันอ้วนไปกูก็บีบเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วพอเราไปขยายคืนอะ คือมันก็เสียทรงไปแล้วไงเนี่ย ต่อให้ขยายก็เป็นอย่างเงี้ย
คำว่าขอบไม่เห็น
โอเคป่ะ อันนี้คือสิ่งที่แบบคนแต่งภาพคือพลาดมากแล้วถ้ามันไปโผล่ในรูปเรามันจะแบบ
พี่อาจจะต้องติ๊กไปที่ตัวมัน ถ้าจะทำอะไรเราต้องติ๊กไปที่ตัวมันมันถึงจะมี
เก็ตป่ะคะ
บ่อยค่ะบ่อย
ทำบ่อยใช่ไหมพี่เกตบอกใช่เลย ใช่เลยนะคะ เท่านั้นเอง คือจะย่อขยายจะทำอะไรให้ทำตรงมุมล่างอย่างเดียว คือรักษาสมดุลมันไว้อย่างเดียว โอเคป่ะคะ อ่ะใครเข้าใจยกมือขึ้น